สบายดีสบายดีกันมาทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องยูเนาะมาพบกับสองน้องแฝดบอมยู คือตอนนี้เนาะน้องบอมน้องยูและพ่อกำลังสิไปขังเกิดเรื่องหนึ่งกับตัวงัวของเฮาเนาะ งัวของเฮาก็คือสิบโตเนาะทุกคนตอนนี้คือตาบอดเกือบหมดทุกโตแล้วเนาะเป็นหยังย้อนหยังจึงตาบอดยังบ่ฮู้สาเหตุเนาะเดี๋ยวสิไปถามพ่อเบิ่งตอนนี้ก็คือ กำลังสิพากันไปจับงัวแล้วก็บึ้งตาของงัวเนาะเพราะว่า
โอ้ยตื่นหมด
งัวตาบอดเนาะทุกคนตานี่โหลหมดเลยเดี๋ยวตอนนี้เราก็เตรียมตัวกำลังสิไปค้างเนาะน้องบอมเนาะ
แหมสบายดีทุกคนอมสูงผม
ไปเดี๋ยวเราสิไปบึ้งเนาะคือเกิดเรื่องหนึ่งกับงัวคือตาบอดหนนะงัว
เนี่ย
แบบบ่ฮู้สาเหตุอยู่ๆแล้วตานี่โหลไปหมดทุกตัวเลยเนาะประมาณอ่างัวมีสิบตัวประมาณประมาณจักตัววะ
สามตัว
สามสี่ตัวพอเลยเริ่มตานี่น้ำตาย้อยตอนแรกอาการคือน้ำตาย้อยด้วยทุกคนน้ำตานี่ย้อยออกมาแล้วก็อาการที่สองคือโหลเลย <laughs> ไม่มีการบอกเลย
โมเมนต์รอมันมันเสื่อม
อาการที่สามก็คือตาสิบอด
มันเสื่อม มันเสื่อมคือแบบว่าเห็นแกนตาดำมันเป็นตาอัน
ตาข้าวแบบเลย ไปเดี๋ยวไปบึ้งตรงหัวเนาะว่าเป็นลักษณะแบบใดเนาะทุกคนคือเกิดเรื่องแบบนี้ก็คือแบบอุกใจแหงเนาะแบบ
หัวตาบอดแต่ว่าสามตัวสี่ตัว
อะไร เฮายังบ่ได้เอ็ดเด้อซ้ำยังบ่ได้ตั้งตัวซ้ำคืองัวนะ มาบึ้งทุกมือเนาะทุกคนแต่ว่าน้ำตามันย้อยซื่อๆก็คือว่ามันเจ็บตาเนาะ
เจ็บตาปกติก็เอาเกลือ
แล้ว เออเจ็บตาเอาเกลือมาพูเอาเกลือมาปูมาเป่าเออกับปกติอะไรแล้วมือต่อมามือต่อมาตื้อต่อมาก็คือรอเข้ารอเข้าเนาะ
เอาเกลือมาเป่า มือที่สามมือที่สี่เนาะเจ็บมือที่มือที่สามมือที่สี่แล้ววันหล่อเลย
เดี๋ยวพาทุกคนไปบึ้งว่าเป็นแบบใดกันแท้เนาะถ้าใครมียาแนะนำจังใดก็ช่วยแนะนำน้องแพทย์เด้อเพื่อสิได้เอามายาตัวงัวเนาะเอามาปัวปิ้นปัวงัวเนาะคืองัวอ่ากะอีต้นงัวหลายเติบอะไรเนาะเพราะว่ามันกะน้ำตานี่ย้อยออกตลอดเลยจะไปบึ้งงัวกันเนาะ ป้องเข้าป้องเข้า มาโหดขังเนาะก็เลยว่าเลี้ยงปองงัวเข้าขังก่อนเดี๋ยวงัวแห่สิเอาเข้าบ่ได้เพราะว่าหลายตัว ตัวนั่นแหละอันตัวอันตรายนะ อืม พอเออไม่พอเออไหม หุ่นพ่อก็อยู่ข้างฝุ่น ไป ไปไปเข้าไป ไปไป เข้าไป เออเกลือไหมเอา เอาเอางัวงัว งัวเฮาปิดเด้อเอาเอา
พ่อเป่าเกลือเอารับเลยแม่
ไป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 รับทางพุทธไปแล้วทางพุทธไปแล้วทางพุทธ ไปไป เฮ้ยเฮ้ยเข้าเข้าเข้า บึ้งรัดงัวก่อน ก่อนสิไล่งัวเข้ามาได้ ก็บ่แม่นเลือกง่าย แบบนี้เนาะทุกคนนี่ แบบนี้ย้อยอยู่น้ำตาเนาะ น้ำตาย้อยแล้วก็รอ พอกำลังยา <laughs>
เลี้ยวแตกเลย เอาซ่องเพิกคุณเลยวันนี้
เคลียร์ได้ปะ มันปินมาพี่ดู ปินตามาพี่ดูเพิ่นสิบึ้งนี่นะ ปินมาพี่ ปินมาพี่ นี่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  ตามันจะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนนี่ นี่ตาแบบนี้เลย
แบบแต่เนาะบ่เห็น
ตาตาขาวๆเด้นี่นี่ออกคือสิออกกันนะนี่นะน้ำตาย้อยแล้วก็นี่แกนตาคือสิลุออกเป็นแบบนี้ สี่ห้าตัวพุ่นเนาะ เฮาก็บ่ฮู้สาเหตุหรือว่ามันเป็นน้ำมากหญ้าควกนี่บ่ที่อ่าเพราะว่าคางน้องเฟสมีมาก มักหญ้าหลายเนาะมักหญ้าควกนี่เวลาตัวงัวก้มกินนี่เห็นบ่มันจะเป็นปุ่มแบบนี้เนาะเวลางัวก้มกินหญ้าแล้วหญ้าจะแหงตา เฮาสันนิษฐานว่าแนวนี้เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าความจริงมันเป็นแนวใดกันแท้ ยานมากหญ้าควกปักตาหั่นเลยเนาะ จับหัวเพิ่นช่วยเพิ่นแม่เพิ่นเจ็บแอวนะ
เอ๊ะ
ไปเลียคือกันมันก็มืดเอ้ย ตีสลังจ้ะวะ
บ่บ่บ่เข้ามาเข้ามา
คือตีสลัง
ฟองงัว มาสิเดี๋ยวอันไม้ฟองว่ะ ไม้ฟองสิเด้อ
หัวก็เจ็บคนก็เจ็บเอาคักคัก
เข้ามาไหมเข้าตัวมาไหมมีสิละ
เอาตัวเด้อ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา มาข้ามาแล้ว
ไม่นี่ก็สู้ชีวิตขนาด
ตามปีน่ะ ไม่ใช่ไม่มีไม้นะ
อ่ะรอแล้วเนี่ยคนนี้บอก
เราไม่ได้ไปตัดไม้
บอดแล้วนี่เนี่ย
มันจะแตก
มันจนตาจะบอดแล้วนะ เขาจับเบื้องนั้นบ่ฮู้สติละเบื้องนั้นนะบ่เห็นเด้อละ ออกอีกแน่จอยมันบวงน้อย
ไม่นะ กูยาสตาไปเรียมด
เลียคือกันหมดนะพุ่น พอเอาเกลือใส่
ป่านที่ไปเคาะที่ไปเคาะ มา
ขอเอาตัวเด้อ
โตไล่เข้าเมื่อกี้
ได้บ่ เอ้ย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  เอ้ยลุ้นขนาด
นึกไหมบอดแล้วนะเมียนดีๆเชื่อนะ
แล้วไม่เมียนค่ะ
ไว้นะ ไปเชื่อแล้ว เดี๋ยวเขา แล้วก็ไปเอาลงสัก เดี๋ยวว่าเป็นศิลตาตัวเสียของพี่
นะ ฮัลเลตาเสียกออกมาอยู่
เป็นยังเป็นอันนี้โอกาสนี่
ตาหล่อแบบมีพี่น้อง
หรือว่ามันกินหญ้าอ้อยแล้วมันบาดกันตาวะ
มันแม่น ใครเอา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 ใครมาไป
เฮ้ย ตัวนี้ขี้ดื้อเอาแท้ว่าตัวนี้ เป็นยังเด้อ ตีตามันแล้วเป็นยังเด้อ พ่อหันกวดบึงตาเนาะว่ามีอีหยังคาบ่ บ่มี แล้วก็ใส่มุนจุ่มเอาขี้เคี้ยวลงไปซื้อหน่อยนึง <laughs> อยู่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  อยู่อยู่อยู่ ตบหัวแล้วรูปดังวะตี <laughs> อืมมันก็เจ็บเนาะขนาดเฮาแมงไม้ซึกตาก็ยังที่ตายละ อันนี้แห้งตาโล
แค่ใจก่อนเนี่ย
ตัวเห็บก็คือตัวเห็บตอนนี้เริ่มสิมีอีกแล้วเนาะตอนนั้นท่านค้าบ่มีละเดี๋ยวนี้ท่านเริ่มก่อตัวอีกเห็บก็ได้เฮ้ยอุกใจเห็บก็ได้พอเห็บ
ไปมา
ปล่อยแบบนี้นะ เห็บนี่คือแบบเริ่มจ่อออกเป็นตัวน้อยๆนี่เนาะดูไหมนี่อยู่ก้นมานี่
โอ้ไม่โอ้
เริ่มมีเห็บแล้ว
เอาไว้เอาไว้ล่างงัว
สายพระคุณ
จังพอกะค่าจัง
ปลาจังมาบอกเอว
เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวของมืดอยู่สามสี่ตัวเนาะ
ตาแดง ไม่ได้มา
นับเบิ่งไหมนับเบิ่งไหมจากตู
นับหัวเนี่ยเอาเข้ามาเมื่อเช้าเขาก็นับ
นะบ่แม่นนับหัวนับเบิ่งว่าจากตูมันเจ็บตานะ
หมดนะ
ลงมืดเจ็บตัวเจ็บตาจากตัวพอ
สาม
สาม
มึงรู้ตัวน้อยๆตอนเสาร์หรอ
เมื่อกี้นี่เนาะเขาลืมกดกล้องทุกคนนี่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ฮันคือว่ารู้สึกว่าเสาแล้วแต่ว่าแก้นตามัวแก้นตามัวแปลกประหลาดเนาะพ่อก็เลยว่าสิเอาเอาเข้ามาอีกเพราะว่าอย่างน้อยสิเฮงเพราะว่าพอหันเป่าเฮือนึงละเป่าตอนนั้นหันเจ็บตาแหงละเป่าแล้วเศร้าแล้วนอนน้ำตาบ่ออกละแล้วว่าตามัว เริ่มละเริ่มพอว่า เริ่มเห็นอีกตัวนึงละเริ่มตาแดงอีกว่าสิ โอ้ยเนาะ
ไม่เลย
เอ้าอีพอตีมันข้างล่างคนนี้นี่ เจ๊ไปไล่งัวเขาก่อนเนาะทุกคน คือตอนนี้พากันเป้างัวแล้วไปขี้หิบห้อยหมดทุกตัวแล้วเนาะยังติดตัวนึงจับบ่ได้เนาะพอเนาะแห่ตัวนึงหันแห่โพดจับบ่ได้
ตรงน้อย
แม่นาง
แม่นางตัวนึง
อ่ะมันจะบ่มีน้ำตาย้อยแต่ว่าตามันจะมัวๆล่ะ
คือเมื่อกี้นี่เนาะคือน้องดูว่าแต่ว่าตอนเฮาถ่ายบ่ได้เว้าเนาะเออตอนเฮาเอาบ่ได้ถ่าย เอาเป็นอันเด้อ
นี่
บ่ฮู้สาเหตุเนาะทุกคนว่างัวเป็นหยังเนาะบ่ฮู้ว่าตัวตัวอีหยังตอดหรือว่าหญ้าควกกันแท้เนาะ
ก็
คันว่า
ที่
คันว่าหญ้าควกอีพ่อพี่เขาตาไปเบิ่งอะเนาะอีพ่อพ่อพี่ตาเบิ่ง
บ่ คันว่าหญ้าควักเลี้ยงมาได้สิบปลายปีนี่ยังบ่เห็นสิเป็น
เออมันก็บ่เป็นทุกปีปีนี้มีเป็นได้ปีนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเป็นปีนี้เป็นปีสุดเออปีปีเป็นแรกปีแรก
ปีนี้ อืมจักแม่นเนาะจงหัวกระต่าย
ปีแรกปีนี้นะแล้วก็เลี้ยงงัวบ่ได้ปีนี้เนาะเนาะจะว่าบ่
เป็นปัญญา
เลี้ยงงัวบ่ได้แล้วก็ตาก็ยักหล่ออีกปีนี้นะ
ปัญญาแบก แบกฟืนเลยก็
แบกฟืนวะ แล้วก็งัวปีนี้เลี้ยงยากที่สุดเลยที่เคยเลี้ยงมาสิบปลายปีเนาะทุกคน
โอเคนะ เรื่องไปเลย
อืมอืม
มื้อนี้กะมาเป้าเนาะถ้าไผฮู้ยาดีมีอีกอย่างแนะนำกะช่วยแนะนำเด้อฮู้แต่ว่าตอนแรกมันก็คือแบบเจ็บตาธรรมดาน้ำตาย้อยเนาะแล้วก็เริ่มตามัวมัวออกมัวออกแล้วก็คือแบบที่เห็นเลยเนาะตาขาวเลยตอนนี้คือแบบแดงคือสิคุออกมาเลย
แม่น ตาแดงตาตาแล้วก็ผลิออกมา อ่า คือวิธีแก้ไขของเขาคือตอนนี้ก็คือเอา
หาเอาเกลือผู้
แม่นเอาเกลือผู้เนาะเพื่อบรรเทาความเจ็บแล้วก็เกลือนี่มันจะแก้อ่า
แก้ทุกอย่าง
เกลือ แม่มันจะแก้อันแก้อันเขาเอิ้นว่า
เขาเอิ้นว่า
เขาเอิ้นว่าแก้เพราะแก้คือเออเกลือนี่เขาเอิ้นว่าแก้อันนี้ก็อันฟูสตานะ
แกเจ็บตาเออ
บอก
เออแก้เจ็บตา
แก้เก็บเจ็บตาแล้วก็แก้เสื้อลาอยู่ไหนฮะแน่
เออเออแม่น
แก้เสื้อลาโอเคเนาะเราก็สิได้เมื่อแล้ว พี พี เอฟ ซี เอ้ยเพราะว่ามายางัวแล้วก็อัปเดตให้ฟังเนาะงัวของน้องแฟดเป็นแบบนี้อยากให้
แม่น
พี พี เอฟ ซี ได้ฮู้เนาะว่าแล้วก็ช่วยบอกเฮาว่าเอายาอีหยังมาอ่าช่วยปิ่นปวดตรงงัวของน้องแฟดเนาะคือตอนนี้ก็อุกใจแหงว่าเริ่มเป็นทุกโตแล้วเนาะเป็นแต่ปีนี้ปีแรกเลยปีทำอิฐเลย
ก็บ่แม่นทุกตัว
ปกติอะ
สี่ห้าตัว
ปกติก็สิมีแต่เห็บเนาะเออพอปัวได้แล้วปีนี้คือตาตาหล่อหล่อแต่เบื้องเดียวเนาะบ่ได้หล่อเบื้องสองเบื้องหล่อแต่เบื้องเดียวส่วนหลายสิหล่อเบื้องเดียวก็พอส่วนหลาย
เบื้องขวา
อืม
ส่วนหลายหล่ออ่ะตก
ซ้ายหมด
เบื้องซ้าย
ตกลงเบื้องซ้ายหรือเบื้องขวาน้องบอม <laughs> เพราะว่าเบื้องซ้ายเนาะน้องบอมว่าเบื้องขวาเออเอา
เออเบื้องซ้ายเบื้องซ้าย
ซ้ายหมดทุกตัว
ซะนะ <laughs> โอเคเนาะตอนนี้เราก็สิเมื่อแล้วคือ
เรื่องมันเนี่ยเก้าตัวสี่ตัว ซ้ายหมด
เบื้องซ้ายหมด
ถ้าเป็นอย่างไรก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกครอบครัวน้องแฟดเด้อเพื่อสิได้รักษาตรงหัวอย่างว่องไวเนาะก่อนที่สิเป็นไฮแหงกว่านี้เนาะ
ก็สิเป็นตอนที่สิเป็นจะบ่เป็นหลายกว่านี้
โอเค นี่โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อสื่อสารให้โลกได้รู้ว่างัวของน้องแฟดมีลักษณะแบบนี้ก็ช่วยแนะนำให้น้องอาเขาเจ้าได้รู้แล้วก็แนะนำยาให้น้องแฟดเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพวกเราเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะลาขอลาตัวไปขอตัวลาไปก่อนเนาะ
อืม
<laughs> บ๊ายบายเอาอีเอาอีพ่อเมื่อก่อนตี้เอาอีพ่อสลดเอาอีพ่อจะเอาอันนี้เมื่อวะ
เก้า
ยัง
เก้าลงตรงงอออกแล้วตรงงอออกแล้วยุ่งเด้อ
อืม
เอาไปก่อนแม่
ว่าเจ้าให้เราไปก่อนนะแม่
เฮามาขังแต่เฮาก็ได้ฟืนกลับเมื่อเนาะคือ
นี่รถไปแทนกันน่ะ
เออเอาแล้ว เจอย่างไปวะ คือตอนนี้น้องบอมเอารถมาน้องบอมเป็นรถลมอยู่นี่นะทุกคน นี่มันฟรีนี่เนาะนี่เรามาตามอันนี้ ที่จริงมันก็มามาดีๆนะทุกคน มาแล้วมันฟรีอยู่นี่เนาะ คือที่จริงมันก็มาดีๆแล้วถ้าน้องอยู่แบกดีๆฮะนะแต่ว่าน้องอยู่ฮันเอาส้นมันหันไปเกี่ยวแบบ เอาไปข่วงอย่างสินะทุกคน ที่จริงมันจะไปทางนี้เนาะน้องอยู่เอาไปข่วงอย่างสิมันละ ต่ำมัน มันละต่ำกระต่อแล้วมันบ่ไปบัดนี้ รถไปแล้วมันบ่ไป
รถไปเด็เอาที่รถไปแล้วมันคว้างกันแบบนี้อยู่เด็มันคว้าง
เออ มัน ก็คนละก็อันก็ต่ออยู่วันนี้เร่งรถไปรถปีปัดท้าย <laughs> ปลุกรถขึ้นยานพอเห็นพอก็เห็น <laughs>
มื้อนี้เนาะทุกคนเฮามาอัปเดตอาการงัวหลังจากที่เมื่อวานเฮามาเป่าเนาะแล้วมื้อนี้มาบึ้งอีกมาบึ้งว่าสิเฮงกว่ามื้อวานบ่เนาะคือมื้อวานนี้ก็เฮงแล้วมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิมองเห็นหรือยังแก่นตาเนาะมาบึ้งกันเลย
อย่างตัวนี้นี่
นี่วะ
อืม
โอ้ตัวนี้บอดแล้วล่าสุดคือเอเจซีบ่ได้แล้วบ่นี่นี่เบื้องนี่รับตานี่ยังเห็นไอ้สิเบื้องนี่บ่เห็นเลย
บ่เห็นหงนี่ โอ้ย ตื่นมาตัวหัวสุน
โอ้ยังตัวเดียวบัดนี้นะ
ตัวนี้บัดนี้นะนี่
ตัวนี้วะโอ้ยตัวนี้ก็บอดอีกละ
ตัวนี้จนนั้นจนบ่เห็นแล้วนะแกนตาจนแตกละ
เบื้องเดิมมันเจ็บนะโอ้ย
ตัวนี้ โอ
ตัวนี้อีก้
ตัวนี้กำลัง
กำลัง
นี่แกนตามันเป็นสีแดงละ
บดหมดทุกตัวละ
ตัวนี้ก็เริ่มเจ็บตาแล้วตัวนี้ โบโบตัวนี้โบเป็นแต่ว่าเริ่มน้ำตาย้อย
เบิ่ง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  เบิ่ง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 
ไปแล้วนะฮะนะแกนตาไปแล้วนะ แกนตามันแตกละ นี่ตัวนี่ตัวนี้ที่เราอันกลุ่มจับเมื่อวานนี้แต่ว่ามีน้ำตานะ แต่ว่าก็ยังบอดอยู่ที่บ่ ตัวนี้นะอีตัวตัวตัวนี้นะ แม่อันเดินเนาะตัวหัวแล้วเป็นสีมือตุกๆนี่